ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา โรงเรียนบ้านจำนันสายเจริญ นำโดยนายเอกราช บุราชรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำนักเรียนร่วมกิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ณ วัดจำนัน วัดสวนสวรรค์ และวัดศิริมงคล เพื่อให้นักเรียนได้ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดี เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา และได้ฝึกให้นักเรียนเป็นมัคนายกน้อย ดำเนินพิธีกรรมทางศาสนา
ให้มันเห็นรอบหน้าด้วย สักคลิปสองคลิปพอไม่ต้องถ่ายเยอะ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ